สวัสดีครับ อยู่กับ Skyblaster ใน Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมาแชร์แนวทางสาย fullsup ของ Maestro กันนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก็จะเอาไว้ใช้กรณีล่าบอสใน PVE เป็นหลักนะครับ แบบไม่มีพระ เพราะงั้นสิ่งที่เราโฟกัสเลยก็จะเป็นความสามารถในการ support เพื่อน ได้แก่การ heal แล้วก็การเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในทีม เพราะงั้นจะมีอะไรปรับเปลี่ยนเพื่อให้เราเป็น full sup ได้ดีขึ้นบ้าง จากเท่าที่ผมรู้ มาดูไปพร้อมกันครับสำหรับ status ผมก็จะอัพเหมือนเดิมนะครับ ก็จะอ้างอิงจากคลิปแนะนำสายไฮมหรือว่าสาย PVP ซึ่งช่วงท้ายเนี่ยผมได้อัปเดตเรื่องของ status ที่อัพไป ก็จะอัพเป็น Strength เก้าสิบเก้า Dex เก้าสิบเก้า แล้วก็ที่เหลือลง Luck ก็จะมีผลกับค่า healing ของ bard นั่นเองนะครับงั้นถึงแม้ตัวเราจะไม่ค่อยได้ตี หรือว่าไม่ได้ทำ damage เนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องอัพเพื่อให้มีพลังโจมตีที่สูง เพื่อให้ส่งผลไปถึงค่า heal ของเราด้วยนั่นเองประมาณนี้นะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับสำหรับหลักๆเลยที่เราปรับมาก็จะเป็นกีตาร์เปลี่ยนมาใช้เป็น Legendary Aurora Guitar แทน ก็จะได้ผลเอฟเฟกทำให้ตัว skill Heal Song of Luty เนี่ยแรงขึ้นนะครับ พื้นฐานให้บวกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่บวก สิบห้า ให้ Healing ของ Song of Luty เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมกันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรา heal แรงขึ้นมากๆ ส่วนบิวชุดก็จะใช้เป็น Tear Blessing เหมือนเดิม แล้วก็ประดับใช้เป็น Chaos เหมือนกัน พวกชุดแฟชั่นถ้าเท่าที่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Strawberry Bear กาชา ก็จะมีเพิ่มเอฟเฟกต์การรักษา สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง ห้า วิ ติด cooldown อยู่ที่ ห้า วินะครับ ตัวนี้ก็มาช่วยเพิ่มความสามารถในการ heal ให้กับเราได้ แล้วก็เสื้อจะใช้เป็นแฟชั่น Stoller ตัวนี้ก็มี Healing Effect ให้ด้วย แล้วก็มี Healing Receive ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ กับเอฟเฟกต์พิเศษที่เราปล่อย skill แล้วมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Healing Effect เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สิบ วินาที แล้วก็ติด cooldown ที่ สิบสาม วินาทีก็นี้มาเพิ่มค่า heal ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนหัวหน้าแล้วก็ปากอันนี้ใส่เพื่อเพิ่ม reduction แล้วก็เอาไปไว้เผื่อลง PVP เป็นหลัก เพราะงั้นพวกนี้แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ ก็โดยส่วนตัวตัวไดโนเสาร์อันนี้ก็ไว้กันแมวนะครับ แล้วก็ปากก็เช่นกัน ส่วนหน้าคริสต์มาสก็มีค่า reduction กับ Demi Human แล้วก็ reduction พื้นฐาน รวมถึงค่า PVP damage reduction ด้วย ก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปนะครับมาดูเฟืองกันบ้าง ก็จะใช้เป็น Gift of Luty นะครับ เพิ่ม Healing Effect ของ Skill Song of Luty ที่เป้าหมายเลือดเกินครึ่งก็จะเพิ่ม Healing Effect สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าน้อยกว่าครึ่งก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามด้วยเฟือง Healing Effect อันนี้ก็เพิ่ม Healing Effect ตรงๆ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกอันเป็น Fantasy Concerto นะครับ ตัวนี้ก็จะทุกครั้งที่ใช้ Skill Solo เนี่ยจะได้ Stack Fantasy Chord เพิ่มอีก หนึ่งชั้น ทำให้เราเก็บ Stack Fantasy Chord ได้เร็ว ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะได้ Healing Effect ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราใส่ Fantasy Concerto เนี่ยก็จะเพิ่มชั้นละ สี่เปอร์เซ็นต์ไปอีกสำหรับ Healing Effect แล้วก็ P Damage ชั้นละ สามเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ก็คร่าวๆเฟืองที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออฟแมวอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับ เพราะว่าก็ใช้เหมือนเดิมเลย เน้นเป็น Legendary Bow แล้วก็ ค่า P Attack เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่า Dex แล้วก็ค่า P Attack ที่เป็นหน่วยก็ได้นะครับ rune ก็เช่นกันนะครับ ใช้เป็น Poetic เวลาเรา heal แล้วใช้ rune ก็จะมี heal อีกก้อนหนึ่งห้อยติดมาด้วยเสมอ แล้วก็ที่ Poetic สี่เนี่ยจะได้ P Attack แล้วก็ M Attack ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วน rune อื่นๆ จะเน้นเป็น rune อึดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่น Floating Protection ก็เอามาไว้ป้องกันสร้างโล่สร้างเกราะแล้วก็ Deadlock Aurora เอาไว้เด้งเลือดกรณีเราเลือด low Marvelous ตัวนี้ก็ช่วยให้เรามี Reduction สามเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สิบ ชั้น ทุกครั้งที่โดน damage ดูน่าสนใจก็เลยลองมาใส่ดูนะครับ แล้วก็อีกอันเป็น Divine Vessel ก็เอาไว้มาช่วยเด้งเลือดเช่นกันคร่าวๆสำหรับ rune ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ rune กดใช้ถ้ามาเน้นแจก Empower ก็เปลี่ยนเป็น rune ดาบแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัว Talent Nexus ที่สำคัญนะครับจำเป็นต้องมีเลยสำหรับสาย Full Sup เนี่ย ก็จะเป็นตัว Power Song ที่ปกติแล้วมันจะเป็น skill ที่ลด cooldown แล้วก็เด้ง เอส พี ให้กับเพื่อน แต่ว่า Effect Talent เนี่ยจะทำให้เวลาเพื่อนอยู่ในวงรวมถึงตัวเราเองเนี่ยจะได้รับ P Attack แล้วก็ M Attack เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็ถ้าเราอยู่ตลอดนะครับ มันก็จะเพิ่มอยู่ตลอดเวลาเลย ที่มันเขียนว่า สิบ วินาทีก็คือกรณีถ้าเราเข้ามาในวงแล้วก็เดินออกไป มันก็จะอยู่ต่อเนื่องอีกแค่ สิบ วิประมาณนั้นนะครับ ตามด้วยอีกอันสำหรับสาย heal ก็จะเป็น Tenacious นะครับ เพราะว่าจะเพิ่ม Healing Effect อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ช่วยเด้งเลือดช่วงที่ low ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัว Nebula Path ที่เป็น Astral Sign เราจะย้ายมาใช้เป็นสาย Maestro Hum นะครับ เพราะว่าจะได้ Healing Effect แปดเปอร์เซ็นต์มาด้วย แล้วก็ยังได้ค่า P Attack ทั้งเป็นหน่วยแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ซึ่งทั้ง สาม ส่วนนี้เราจะมาใช้ในการเพิ่มค่า heal ให้กับเราได้ในการคำนวณของ skill heal นะครับ โดยคุณสมบัติของสาย Hum เนี่ยที่เป็นประโยชน์กับเราจริงๆ ก็จะมีที่เลเวล สี่สิบ ก็คือสำหรับ skill Humming Voice หรือว่า skill ลด cooldown แล้วก็เด้ง เอส พี ที่เป็นรูป Infinity เนี่ยจะทำให้ P Damage และก็ M Damage ที่ได้รับลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย กับที่เลเวล หกสิบ stack ตัวโน้ตทุกๆ หนึ่ง แต้มได้ Healing Effect เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ P Damage Reduction M Damage Reduction เพิ่มขึ้นแต้มละ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้ก็เพิ่ม Healing Effect ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ skill ที่เปลี่ยนมาอัพก็จะเป็นแบบนี้เลย แปลงร่างทั้ง สองสายเนี่ยก็จะไม่ได้อัพนะครับ เรามาเล่นสาย full sup เนี่ยก็จะไม่เน้นแปลงร่างอยู่แล้ว เพราะเวลาเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราจะถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขของ skill ทำให้ไม่สามารถชุบเพื่อนได้เร็วหรือว่า heal ได้ต่อเนื่องตลอดเวลา ก็เลยจะไม่ได้อัพเลยนะครับ ซึ่งพอดีสายนี้ผมจะใช้รวมกันไปกับการฟาร์มด้วยก็เลยมาอัพสาย damage ค่อนข้างเยอะ เช่นพวกวางลำโพงแล้วก็ Severe Rainstorm นะครับ เพราะงั้นถ้าใครไม่ได้กะจะเอาไว้ใช้ฟาร์มด้วยเลยเนี่ยอาจจะลดพวก skill วางลำโพง แล้วก็ Severe Rainstorm ลง แล้วไปลง Metallic Sound ให้เต็มก็ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยกระทบกับการ support เพื่อนเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็เก็บ stack ตัวโน้ตได้เร็วสุดนะครับ กับทางซ้าย Valley of the Dead ตัวนี้อัพมาเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้กับคนในปาร์ตี้ได้ด้วย ก็จะมีเพิ่ม P Attack แล้วก็ M Attack ให้กับเป้าหมายและตนเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลา สิบ วินาที ตัว skill เองก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบ วิเช่นกันทำให้ถ้าเราใส่ไว้ในช่อง auto เนี่ยมันก็สแปมรัวๆ เพื่อนถ้าตายในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องกดชุบก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็แนะนำให้อัพชุบไว้เผื่อด้วยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับ skill Magic Sting จริงๆ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม skill damage ให้กับเพื่อนได้ด้วย แต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่ามัน ทำให้เสียจังหวะการ heal พอสมควร ปัจจุบันผมจะไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ใช้เฟือง Bardic Poem ด้วยนะครับซึ่งนี้เพื่อนๆก็ไปลองปรับใช้กันดูว่าจะใช้ Magic Sting ไหม หรือว่าจะไม่ใช้เหมือนผมก็ได้นะครับ ก็สำหรับ skill auto ก็จะมี Song of Luty ไว้ heal นะครับ ตามด้วย Humming Voice ซึ่งอัพไว้แค่ หนึ่ง ก็เพียงพอแล้วสำหรับ buff damage ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ ตามด้วย Metallic Sound ตัว skill นี้จะเน้นเอาไว้เก็บ stack ตัวโน้ตเป็นหลัก ผลพลอยได้ก็จะเป็น damage ที่ทำรอบๆตัวเราทีๆไปเรื่อยๆนะครับ ตามด้วย Valley of Death แล้วก็อีก สอง อันผมใช้เป็นกลองนะครับ ก็จะเพิ่ม P Attack M Attack แล้วก็ค่า Def ของอุปกรณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเรามั่นใจว่าตี้เราไม่มีพระเนี่ยก็เอามาใส่ auto เลยก็ได้ แล้วก็อีกอันเป็นชุบนะครับ หรือว่าถ้าเราจะมาคอยกดชุบด้วยมือเองเนี่ย ก็จะใส่เป็น puppet มาแทนชุบก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาไปใช้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราก็เริ่มจากลูตี้แล้วก็เต้นสองเพลงนะครับ แล้วก็ buff ที่เหลือก็ประมาณนี้เลย ก็จะมี damage จาก Metallic Sound เล็กน้อยนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าอยากจะช่วยเพื่อนทำ damage ไปด้วยเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะมาปรับเป็นเอาตั้งลำโพงมาลง แล้วก็ Severe Rainstorm มาลงนะครับ ตัวเราก็จะทำ damage ไปด้วยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็สำหรับ skill buff เนี่ยเราก็มากดมือเองนี่แล้วก็ปล่อย auto มันก็จะมีการตั้งลำโพงด้วยแล้วก็ Rainstorm ด้วย ก็อย่างนี้จะเป็นตอนที่มีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้นะครับ ตัว skill Valley of the Dead มันก็จะถูกใช้งาน เพราะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย Valley of the Dead มันจะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเส้นเล็กๆ รอบๆตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งเซตนี้เท่าที่ลองเนี่ยยิ่งถ้าเป็นเพื่อนที่เล่นเป็น Sage ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะลดเลือดค่อนข้างรัว ก็ถือว่าไม่ค่อยตายนะครับหรือว่าตายน้อย ซึ่งถ้าปาร์ตี้ไหนไม่มีพระนะครับจะเอาสายนี้ไปเล่นเป็น full sup หลักให้กับเพื่อนๆดูก็ได้ แต่ข้อเสียของการที่ใช้ Maestro เป็น sup หลัก หรือว่าใช้ Wanderer เป็น sup หลักก็จะไม่มีชนแก้วให้กับเพื่อนงั้นกรณีถ้าเราจะไปตีตัวที่แพ้ธาตุ Holy เนี่ยสำหรับพวกอาชีพที่สามารถเปลี่ยนธาตุเป็น Holy ได้ก็อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับแต่จากเท่าที่ลองเอาไปใช้งานล่าบอสพื้นฐานทั่วไป ก็ถือว่าแต้มฮิวก็ไม่ได้น่าเกลียด แล้วก็สามารถ support ด้าน damage ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ค่อนข้างดีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ใครที่ชอบสามารถกด Subscribe หรือใครมีอะไรอยากคอมเมนต์แนะนำสามารถแชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ